กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านกระจาย ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยะโสธร ฝีทุกที่ยืนนะครับบั้งที่หนึ่งสจเดียวสั่งลุยครับบั้งที่สองวัยรุ่นดูไบสามหมวดยักษ์สั่งลุยสี่สอไก่ลุงห้าแอดเทวดาหกสุ่มมาลัยหนึ่งนะครับผมเจ็ดเทพสมพรแปดจอเจริญสุขเก้านาครคางใหญ่สิบแกะทองคำสิบเอ็ดแอร์พารามเก้าสิบสองสุ่มมาลัยสอง สิบสามล้อสิบสี่ล้อนะครับรอความชัดเจนนะครับผมตุลาการโดยเรดาตุตุเกิบยูไซเกิบยูไซนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้แรงกำลังแรงใจอายเรดาตุตุนะครับตุตุหาเกิบนะครับผมอ่ะ มืออื่นกะลุงหลอดกะมีมัดเดาทางสูงให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับแอดเทวดาเทพสมพรจอเจริญสุขณครคังใหญ่ซีบางซีมัดเดานะครับผม <laughs> มัดเดาเลยที่เดียวนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวบริเกียวขายไฟใด ๆ ทั้งสิ้น ชอบก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ